สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูงานออแกไนซ์งานพระสายบ้านป่า เราก็รับหน้าที่หลายอย่างนะครับผม ในวันนั้น ดูเทคนิคการทำและวิธีการทำออแกไนซ์ ทั้งระบบไฟดอกไม้ต้นไม้อะไรต่างๆ จะใช้ออแกไนซ์กันเกือบหมดนะครับ เนี่ยดูการจัด ต้นไม้ดอกไม้มีทั้งดอกไม้สดดอกไม้พลาสติกและก็ดอกไม้โชว์ใบนี่เป็นการโชว์ใบนะครับ แล้วดอกไม้แซมเล็กๆนะครับ ให้มันดูเหมาะสมนะครับในการทำ ออแกไนซ์อยู่ที่งบประมาณอยู่ที่อะไรหลายๆอย่าง ใช้ของสดนี่ก็เล่นถ้าเกิดงบประมาณถูกก็ใช้ใบเข้าช่วย ก็หลากหลายใบไม้นะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้ก็ใช้หลายดอกรวมๆกัน แซมใบไม่แซมใบราคาถูกเราก็จะแซมใบ มีไม้นอกไม้ในนะครับ พวกเยบิล่าพวกกล้วยไม้ต่างๆก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ดูการทำผ้า ข้างบนนั้นเราก็ทำผ้า นี่ดอกไม้ ใช้เป็นดอกกล้วยไม้ต่างๆครับผม เวลาสั่งซื้อนี่ก็ เป็นดอกกุหลาบเนื่องจากเป็นวันสวรรคตของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ก็เลยมีดอกกุหลาบสีแดงที่ท่านทรงโปรด ดูการทำผ้าดูการผูกผ้าด้วยครับผม นี่พี่โกของเรา พี่โกเป็นคนผูก ก็จะดูเหลี่ยมดูทรงดูจีบ ผ้าที่ใช้ก็ให้ทิ้งตัวให้ทำน้ำหนักกันได้นะครับ แล้วก็เข้ากับเวทีเข้ากับ อะไรต่างๆคือเราต้องให้งานอื่นเสร็จแล้วเราก็ถึงจะทำตาม เพื่อเราจะไม่ต้องมาแก้งานอีก นะครับดูการผูกผ้าจับผ้าจีบผ้าต่างๆ พี่โกก็จะเป็นคนจีบหลักนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่คุยกันได้เราก็ทำตามนี้ครับ ทำตามงบประมาณ พี่โกเราก็เป็นทหารอยู่นย.นาวิกโยธินนะครับ นี่นะครับดูการจีบผ้า นี่จับแบบงานวัดนะครับ มีจับหลายอย่างครับผ้าเล่นผ้าได้โยงผ้าผูกผ้า นี่เขาเรียกผูกผ้าถ้าเกิดโยงผ้าก็จะใช้ผ้าเป็นหลักในการโยง โยงไปโยงมาเอามือเริ่มอ่อนแล้วผม ดูนะครับนี่วิธีการโยงผ้าเนี่ยเราก็เล่นนี่สองสเต็ปนะครับ ดูให้มันมีมิติ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดอกไม้แซมเข้าไปก็จะยกมาสวย เนี่ยครับต้องเก็บรายละเอียดไม่ให้บังป้ายเขาแล้วก็ได้ นี่งาน กลางแจ้งนะครับก็จะมีการเล่นต้นไม้ไม้ใบ เล่นระดับแล้วก็เอา กิบเก๋โดยการเอา กรอบพลาสติกมาล้อมรอบแล้วก็ให้ดูอลังการขึ้นนะครับ เนี่ยครับให้แมทแล้วก็เล่นไฟนี่ก็ประดับไฟเราก็ทำด้วยนะครับประดับไฟ ก็วันแรกนี่ก็จะมีการเทศน์สี่กัน โดยพระสายบ้านป่าแล้วก็เช้าก็จะมาบิณฑบาต ก็เทศยันเช้าเลยครับผมก็อยู่ยันเช้างานวันนั้น เนี่ยครับท่านก็มาส่ง มาบิณฑบาตนะครับไม่ใช่ส่งขอโทษครับ เนี่ยครับก็มาบิณฑบาตโปรดสัตว์ ก็เราก็มาใส่บาตรกันนะครับ ก็มี เยอะครับคนเยอะมากครับเกินคาดครับเกินคาด เราทำงานยิ่งใหญ่ เนี่ยครับผมทหารเรือแต่งชุดขาว วันคล้ายวันสวรรคตของเสด็จเตี่ยครบรอบ 99 ปีด้วยครับ ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นระดับพระสายบ้านป่าระดับชั้นแนวหน้านะครับ ท่านก็ทรงเมตตามาช่วย โดยพระอาจารย์สุชิน นะครับพระสายบ้านป่านี่ท่านจะฉันมื้อเดียวแล้วฉันในบาตรนะครับ เดี๋ยวก็จะแยกแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาทำเป็น รถวิ่งผ่านเป็นรถดึงผ่านแล้วก็ท่านก็จะตักเกือบทุกอย่างครับรวมๆกันฉัน ทั้งขนมนมเนยอาหารการกิน สังเกตพระสายบ้านป่าจะไม่ค่อยอ้วนนะครับ ท่านฉันมื้อเดียวแล้วก็อยู่ได้ครับ นี่ก็เป็นการล้างเท้าแล้วก็เช็ดนะครับท่านบิณฑบาตนี่ก็จะใช้เท้าเปล่านะครับเหยียบโคลนเหยียบอะไรเหยียบสิ่งมีชีวิต ผมก็ไปออกโรงทานฟรีนะครับ ทำ 4-5 อย่าง แล้วก็มีร้านอื่นด้วยร้านขนมครกนี่พระอาจารย์สุชินจังหวัดระยอง มีนะครับอบฮ่องกงไส้กรอก กะเพราไก่ครับ กะเพราไก่หมดเยอะ100 กว่าโลครับไข่เจียวครับ แล้วไข่ต้ม แล้วบางคนก็กินทั้งกะเพราไข่เจียวไข่ต้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับผมทำเองเลยวันนั้นลงมือทำเองทุกอย่างครับ แล้วก็มีแกงป่าแสนตุ้งอีกตบท้าย ขอบคุณครับนี่ครับงานออแกไนซ์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ